พี่น้ำมนต์ค่ะ เพ็ญพิยาจรัสวิไกรกุลค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นนักธุรกิจของบริษัท AMWISH UNITECH ค่ะ
บิวตี้ณปภากายสิทธิ์เป็นนักธุรกิจบริษัท AMWISH UNITECH ค่ะ
ชายรุตครับผมจากบริษัท AMWISH UNITECH นะครับผมในปีนี้ผมทำธุรกิจ AMWISH ย่างเข้าสู่ปีที่ 8 แล้วนะครับผม
วันนี้พี่น้ำมนต์เลือกที่จะกลับมาสู่ครอบครัว AMWISH นะคะต้องบอกเลยคือเรื่องแรก คือวิสัยทัศน์ของท่านประธาน ท่านไม่หยุดที่คิดและก็พัฒนาค่ะ แล้วรู้สึกว่าวันนี้พี่กลับมาแล้วก็ทีมงานของพี่ทำงานได้ง่ายและก็สบายขึ้น มีทั้งออนไลน์ออฟไลน์ แล้วก็มีระบบที่ส่งต่อที่ชัดเจนค่ะ พี่มั่นใจว่าตัวพี่เองและทีมงานสามารถประสบความสำเร็จกับ AMWISH ได้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าความชัดเจนเนี่ยอันดับแรกเลย การทำงานของเราทำธุรกิจของเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ ถ้าไม่ชัดเจนเนี่ยคนที่เดินตามมาเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นต้นแบบหรือส่งต่อเขาได้ เราต้องชัดเจนก่อนค่ะ ชัดเจนในเรื่องของความสำเร็จนะคะ ชัดเจนในเรื่องของการสร้างทีม ชัดเจนในเรื่องของการทักษะ ชัดเจนในเรื่องของการพัฒนาค่ะ อันนี้เราต้องชัดเจนค่ะ
โอกาสทางธุรกิจเครือข่ายนะคะ หลายๆคนเลือกที่จะปฏิเสธก่อนที่เราจะเรียนรู้ ก่อนที่เราจะลงมือทำเลยด้วยซ้ำค่ะ เลยทำให้หลายๆคนนะคะ พลาดโอกาสที่สำคัญไปนะคะ แม้กระทั่งเรื่องการออนไลน์ ทุกวันนี้ค่ะ หลายๆคนมองบอกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว หลายๆคนมองบอกว่ามันเป็นเรื่องยาก มันไม่เหมาะกับวัยอย่างเรา มันไม่เหมาะกับเจนอย่างเราค่ะ แต่วันนี้อยากให้ทุกคนค่ะ เปิดใจก่อน เรียนรู้ก่อน ศึกษาก่อนนะคะ ความเป็นไปได้นะคะ วันนี้โลกก้าวไปไกลแล้ว แต่ถ้าเราไม่ก้าวตามค่ะ เราจะโดนทิ้งไว้ข้างหลัง แล้วเราก็จะทิ้งโอกาสที่สำคัญในชีวิตไปค่ะ
โมเดลทุกอย่างนะครับมันดีหมดเลยนะครับผมแต่ว่ามันต้องเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนนะครับเราต้องลุกจากเอาตัวเองลุกขึ้นจากที่นอนก่อนออกไปทำธุรกิจก่อนนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับพอได้ทำนะครับมันจะตกผลึกมากขึ้นเรื่อยๆตกผลึกได้มากขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดถูกต้องไหมครับพี่ๆเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถเรียนรู้ได้และโมเดลธุรกิจตอนนี้ออนไลน์มันมาแรงมากเลยนะครับโลกคือผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ชอบออนไลน์เหมือนที่ผมบอกตอนต้นไม่ได้ชอบเลยนะออนไลน์นะแต่โลกมันบีบบังคับให้เราเปลี่ยนตามโลกแค่นั้นเองพอมันเปลี่ยนเสร็จปุ๊บนะครับเราเลยกลายเป็นว่าพอทำแล้วมันเริ่มสนุกจากที่ไม่ชอบเห็นไหมครับพอเริ่มลงมือทำแล้วมันสนุกอ้าวมันไม่ต้องคุยกับคนนี่มันไม่ต้องเจอหน้าคนนี่หว่าพอเราได้ทำโมเดลนี้นะครับผมมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นโมเดลที่เด็กรุ่นใหม่ตามหาเหมือนกันมันเป็นโมเดลที่เด็กจบใหม่ตามหาเหมือนกันนี่หว่ามันเป็นโอกาสเลยนะครับพี่ๆว่าวันนี้น้องเขาสามารถสร้างรายได้อีกหนึ่งกระเป๋าโดยที่ไม่ต้องเรียนจบก็ได้หรือสำหรับใครที่จบใหม่อย่างเงี้ยครับตอบโจทย์เขาเหมือนกันนะครับเป็นโมเดลที่ทำง่ายมากๆเลยก็ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ต้องยอมรับก่อนครับว่าเดี๋ยวนี้เราไม่มีทางที่จะไม่ไปสื่อสารกับคนแล้วได้เงินถูกต้องไหมครับแต่ธุรกิจนี้สื่อสารเยอะได้เยอะสื่อสารเยอะได้เยอะอันนี้ผมชอบ <laughs> นะครับผมชอบมากเลยนะครับยิ่งสื่อสารมากขึ้นเท่าไหร่มันทำให้เรารู้สึกว่ามั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นไม่รู้เป็นเหมือนกันไหมแต่ที่นี่เป็นแบบนี้ครับผม
ในเรื่องของธุรกิจออนไลน์ของ AMWISH นะคะต้องบอกเลยทุกคนนะคะที่กำลังชมและฟังอยู่ค่ะ AMWISH พัฒนาในเรื่องการทำตลาดออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นยิง ad แต่ไม่ใช่การทำตลาดแบบเดิมๆนะคะแต่ณวันนี้พูดไม่ได้ค่ะต้องบอกเลยถ้าไม่ดีถ้าไม่เหนือเทียบไม่ล้ำ AMWISH ไม่ทำค่ะ
ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันไหมสำหรับใครที่อยากมีธุรกิจติดตัวแต่เงินทุนน้อยผมบอกเลยที่นี่เหมาะมากเลยจุดแข็งของที่นี่ก็คือลงทุนครั้งเดียวคืนทุนเมื่อไหร่กำไร 100% นะครับผมมากกว่านั้นคือผมชอบส่วนตัวมันมีทั้งออฟไลน์และออนไลน์ออฟไลน์จริงๆนะพี่แล้วออนไลน์จริงๆนะพี่อันนี้ต้องย้ำแบบนี้ก่อนใครที่กำลังมองหาโอกาสตบเท้าเข้ามาได้เลยครับผม
อุปสรรคของเราที่เคยเจอมานะคะ เราทำธุรกิจเครือข่าย เราจะเน้นที่ออฟไลน์อย่างเดียวออฟไลน์มันจะมีปัญหาด้านคนนะคะ ด้านคน ด้านทีม แต่วันนี้พอเราเอาออนไลน์มาเสริมค่ะ มันเพิ่มประสิทธิภาพเหมือนบอกว่าคูณ2เข้าไปเลยค่ะ คูณ2ในการทำงานให้เราค่ะ ซึ่งมันง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งมันสะดวกขึ้นนะคะ มันเข้าถึงทุกกลุ่มจริงๆ กลุ่มคนที่ไม่รู้จักค่ะ สามารถทำให้เราได้ตลาดนะคะ ที่มันกว้างที่มันไกลค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะบิวตี้ก็เป็นเจ้าของกิจการค่ะ เรียกได้ว่าไม่ชอบธุรกิจเครือข่ายเลย แต่เชื่อไหมคะ พอเรามาศึกษาเรามาเรียนรู้แล้วเราเข้ามาอยู่กับธุรกิจเครือข่ายนะคะทำให้เราหลงรัก เพราะว่าวันนี้ค่ะ ธุรกิจเครือข่ายคือธุรกิจที่เปิดโอกาสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอิสรภาพทางการเงินท่องเที่ยวแล้วก็เวลาค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ วันนี้บริษัท AMWISH UNITECH ของเราค่ะ เปิดกว้างรับนักธุรกิจ เปิดโอกาสให้กับทุกคน วันนี้เปิดใจค่ะ แล้วคุณจะหลงรัก AMWISH ค่ะ
อยากจะฝากทุกคนเลยนะครับว่าวันนี้ถ้าเราลงมือทำอะไรก็แล้วแต่อยากให้ทำให้นานพออย่าเพิ่งรีบล้มเลิกเสียก่อนยังไงก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ
อยากจะฝากนะคะสำหรับคนที่มองหาโอกาสสร้างรายได้เพิ่มสร้างรายได้เสริมนะคะถ้าใครฟังคลิปนี้อยู่นะคะพี่น้ำมนต์ก็อยากจะเชิญชวนเข้ามาสู่ครอบครัว AMWISH ค่ะวันนี้นะคะหลายสิ่งหลายอย่างชีวิตของพี่น้ำมนต์นะคะเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นคนขยันเป็นคนสู้ชีวิตมากสุดท้ายทำมามากมายหลายอย่างชีวิตสู้กลับค่ะจนกระทั่งมาเจอธุรกิจทำให้เปลี่ยนชีวิตวันนี้นะคะคือถ้าเราไม่เจอเครื่องมือชีวิตก็จะใช้เราเราไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตแต่ถ้าวันนี้คุณเปิดใจเข้ามาคุณจะรู้เลยค่ะว่าการที่คุณได้ใช้ชีวิตจริงๆคุณจะมีความสุขมากแค่ไหนแล้วสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ต้องการการตัดสินใจที่เด็ดขาดเพราะการตัดสินใจเพียงแค่ครั้งเดียวมันจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลค่ะ